สวัสดีครับ ชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP เรามีนัดกันทุกค่ำคืนตรงนี้นะฮะ อย่าลืมมาติดตามอย่าลืมมาร่วมคุยร่วมแชร์กันได้หนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มโดยประมาณ ใครที่ดูคลิปนี้ไม่ทันในช่วงกลางคืนนะครับ พรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปมีโอกาสเปิดมาเจอก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยเนาะ วันนี้เราจะมาคุยถึงประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะครับในการประชุมเขาเรียกว่ามีการเรียกทุกทีมนะครับ ทุกทีมผู้ผลิตเนี่ยมาประชุมกันเพื่อที่จะหาเขาเรียกว่า มันไม่เชิงหาทางออกหรอกเป็นการชี้แจงเป็นการรับทราบกันมากกว่านะครับ ในส่วนของการที่จะมาคุยเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะที่ โควิด สิบเก้า เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้ทุกทีมเลยเนี่ยประสบปัญหาเรื่องของงบประมาณนะในการที่จะพัฒนาเครื่องยนต์หรือส่วนของพัฒนาอะไรยังไงก็แล้วแต่ในทีมเนี่ยก็เลยทำให้ทางดอน่าและก็ทางผู้จัดหรือว่าทางผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย ได้ตกลงได้ประชุมกันไว้ว่าจะ ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับในการแข่งขันในปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกล่าวโดยง่ายๆก็คือทีมโรงงานใหญ่เนี่ยคือทั้ง Honda Yamaha Ducati Suzuki สี่โรงงานเนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะพัฒนาเครื่องยนต์อะไรได้แล้วหมายความว่าในปีนี้เครื่องยนต์เป็นแบบไหนยังไงกันบ้างในปีหน้าก็จะคงยืนเครื่องยนต์บล็อกเดิมตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ก็เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกทีมนะทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เนี่ยเห็นด้วยไม่ใช่ว่าเป็นการหัวเป็นการอะไรกันนะครับว่าโอเคละในเมื่อทำก็ทำเหมือนกันทั้งหมดนะเพื่อที่จะได้ ให้ใช้งบประมาณน้อยลงหน่อยเพราะว่าเราได้เห็นนะครับว่าสภาพคล่องทางการเงินของแต่ละทีมค่อนข้างที่จะมีปัญหากันอยู่ แล้วก็จะมีสองทีมนะครับสองทีมที่ได้อานิสงส์พิเศษได้สัมปทานพิเศษก็หมายความว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาเครื่องยนต์ได้นะฮะในปีนี้ก็รู้สึกว่าประมาณก่อนมิถุนายนเนี่ย อาร์พีเลียกับ KTM ก็จัดเต็มกันเต็มที่นะครับในการที่จะ พัฒนาในขณะที่ค่ายอื่นอีกสี่ค่ายที่ผมว่าไปทั้งหมดเนี่ยก็เสียโอกาสตรงนั้นใช่ไหมฮะทีนี้ มันมีประเด็นอยู่สองอย่างที่มันเป็นดราม่าก็คือนะครับในการประชุมในการอะไรก็แล้วแต่มันมีข่าวเล็ดลอดออกมาว่าทาง KTM เนี่ย กำลัง ซุ่มพัฒนาระบบ Super Engine หรือว่าเครื่องยนต์แบบผมอธิบายไม่ถูกจริงๆนะครับไม่รู้จะเรียกว่ายังไงคือถ้าพูดขำๆก็เหมือนประมาณว่า นึกถึงการ์ตูน Dragon Ball Z ทุกคนเข้าใจไหมฮะ คือถ้าเป็นรถแข่งปกติเนี่ยอาจจะยังผมดำอยู่ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นแบบว่าไอ้ Super Engine เนี่ยเครื่องยนต์แบบซูเปอร์พิเศษเนี่ยหมายความว่าอาจจะเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วล่ะเออจะเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นสองขั้นสามขั้นสี่เงี้ยแล้วแต่คือผมทองแล้วใช่ไหมประมาณนั้นนะฮะแน่นอนนะครับว่ามัน ย่อมได้เปรียบกว่าทุกทีมอยู่แล้วอะไรทำนองนั้น แล้วด้วยความที่ KTM ได้สัมปทานพิเศษออกมาในตรงนี้ใช่ไหมฮะมันก็เลยไปมีผลไง มันไปมีผลในส่วนของ ปีหน้า ในส่วนของปีหน้าว่าโอเคละทั้งสี่ค่ายเนี่ยไม่มีโอกาสได้พัฒนาเครื่องยนต์อะไรยังไงแล้วนะแต่ KTM กับ Aprilia โดยเฉพาะ KTM นะครับวันนี้ผมขอพูดถึง KTM เพียวๆเลยดีกว่านะ KTM ก็เหมือนจะได้รับ สิทธิพิเศษตรงนี้แล้วก็คล้ายๆว่าเหมือนเขาข่าวเล็ดลอดออกมาว่าซุ่มทำระบบเนี่ยระบบ super engine เครื่องยนต์พิเศษเนี่ย ทุกทีมก็ไม่พอใจสิฮะสี่ทีมเนี่ยอ้าวรู้สึกว่าเหมือนเสียเปรียบทันทีเหมือน เอ่อมีความกังวลมีความระแวงว่าเฮ้ย แบบนี้มันก็แพ้ KTM หรือเปล่าเพราะว่า KTM ชิงความได้เปรียบถึงตรงนี้นะฮะ มันก็น่าจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม แต่เหตุการณ์ที่ดราม่ามาอีกรูปมาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ KTM เองเนี่ยก็ชนะถึงสองคนนะครับใครจะไปคิดว่าผ่านไปห้าสนามเนี่ย KTM จะยืนโพเดียมอันดับหนึ่งเนี่ยถึงสองทีมทั้งทีมหลักและก็ทีมรอง ก็ทีมหลักก็แบรด บินเดอร์เปิดก่อนใช่ไหมครับที่เช็คตามมาด้วยมิเกลโอลิเวล่านะฮะที่ Red Bull Ring ออสเตรียใน race ที่สอง พอมาแบบนี้เสร็จปุ๊บกลายเป็น KTM เนี่ยจากที่จะได้ทำอะไรที่เหมือนจะได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องเขาในส่วนหนึ่งอยู่ก็กลายเป็นว่าโอเคละจะไม่ได้รับการอนุโลมให้พัฒนาเครื่องยนต์แล้วเพราะถือว่าเป็นทีมใหญ่เต็มตัวแล้วเขาชนะการแข่งขันไง นะฮะ คือทีมไหนก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่ากฎโรงงานเนี่ยมันจะมีผลก็ต่อเมื่อว่าทีมนั้นทำผลงานได้ดีได้ดีถึงขั้นไหนก็ถึงขั้นชนะนั่นแหละ ดังนั้นทุกคนคิดว่า KTM เนี่ยสมควรเป็นทีมโรงงานเล็กๆไหมมันก็ไม่เล็กนะเอาความจริงเนี่ยก็คือมันใหญ่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะคือมันมีทั้งทีมหลักและทีมรองไงในขณะที่ทีมโรงงานอย่างซูซูกิไม่มีทีมรองนะครับทุกคนซูซูกิไม่มี satellite นะฮะหรือแม้กระทั่งอาร์พิเรียก็ไม่มี แต่ KTM มีเพียงแต่ในอดีตเนี่ยผลงานของค่ายส้มทีมนี้เขาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก ส่วนหนึ่งเราก็คงจะไปมองว่าอ๋อเป็นทีมน้องใหม่เพิ่งขึ้นมาอ๋อมีนักแข่งที่ยังไม่ฟอร์มยังไม่ถึงขั้นหัวแถวแต่มาในฤดูกาลนี้เราได้เห็นได้ทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่า KTM มายกแผงในบ้านเกิดตัวเอง Red Bull Ring เนี่ยโอ้โหน่ายืนหนึ่งกันเป็นว่าเล่นเดียวนะครับทั้งช่วงซ้อมช่วง qualify อะไรเงี้ยแล้วแต่น่ากลัว แล้วก็ลามมาถึงชัยชนะสองครั้งติดต่อกันนะครับก็คือจาก แบรด บินเดอร์แล้วก็ลามมาถึงทีมรองเทคทรีอย่างมิเกลโอลิเวล่าเนี่ยสุดท้ายก็นะโดนตรงนั้นไปแต่มันจะมีอีกตรงตรงนี้แป๊บนึงนะตรงนี้ KTM เขาก็ไม่ค่อยพอใจนะก็กริ้วอยู่เหมือนกัน <laughs> บริดไบเออร์ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ในเมื่อก็ยังยังไม่อยากให้โดนกดในตอนนี้ไงคืออยากจะพัฒนาเครื่องยนต์อะไรยังไงก็แล้วแต่ให้มันทันอะไรทำนองนั้นนะครับแต่สิ่งที่ KTM เนี่ยจะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าทีมอื่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในปีหน้า ปีหน้าเนี่ยจะมีการแข่งขัน ยี่สิบ สนามนะครับทุกคน ยี่สิบ สนามก็คือใช้ปฏิทินเดิมนี่แหละนะปีนี้จริงๆมัน ยี่สิบ ไงแต่เห็นไหมมันก็ cancel ยกเลิกอะไรไปยังไงไปแล้วแต่เลื่อนไปเลื่อนมาเหลืออยู่ สิบสี่ สนามในตอนนี้เพิ่มผมเชื่อว่าก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะน่าจะมีแค่ สิบสี่ สนามแต่ปีหน้าแน่นอนนะครับ ยี่สิบ สนามพอ ยี่สิบ สนามปุ๊บเนี่ย KTM กลายเป็นว่าก็จะได้อนุโลมในส่วนของเครื่องยนต์น่ะเป็นเครื่องสำรองมาอีกสองเครื่อง สองเครื่องก็จะกลายเป็นเก้าเครื่อง เอาง่ายๆว่า KTM เนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าเครื่องไงในขณะที่ทีมโรงงานอื่นก็จะมีแค่เจ็ดเครื่อง แล้วแข่งขันกันยี่สิบสนามแล้วเอาทุกคนคิดว่า ก็เลยทำให้เกิดความหวาดระแวงในในหมู่ทีมสี่ทีมที่ว่าเนี่ยว่าเอ๊ะโอ้แบบนี้มันได้เปรียบเสียเปรียบกันยังไงหรือเปล่าล่ะนะฮะแล้วก็กังวลว่า อ่ามันจะวิ่งกันพอไหมในเจ็ดเครื่องกับยี่สิบสนามเนี่ย ตรงนี้เลยทำให้ KTM ก็เหมือนจะทั้งไม่พอใจแล้วก็ถูกคนอื่นทีมอื่นไม่พอใจเอาเอาด้วยนะครับในในส่วนนั้นโดยเฉพาะเราได้เห็นทีมยามาฮ่าเนี่ยประสบปัญหาเรื่องจำนวนเครื่องยนต์จะพอไม่พอไม่ทราบได้แต่ยามาฮ่าก็ต้องซ่อมแซมก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปซะก่อนเพราะว่าพวกเขาไม่มีรถแข่งไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องใหม่แล้วไงมาร์วริเบียเลสไม่มีแล้วนะฮะโดนเปิดไปหมดไม่แน่ใจน่าจะเป็นเหลือแต่แฟบกับรอสซี่ใช่ไหมครับที่ยังเหลือคนละเครื่องที่ยังไม่เปิดนั่นแหละ สิ่งที่ KTM ก็ได้เปรียบก็มาในส่วนของจำนวนเครื่องเก้าเครื่องนะครับที่จะมีแล้วก็เป็นในส่วนของ การที่เหมือนซุ่มทำระบบ super engine เนี่ยซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่ามันจะเร็วมันจะแรงกว่า ชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะมากน้อยเพียงใดแต่แน่นอนนะครับว่าการที่ทีมอื่นเขาโดนแช่แข็งสเปคไว้กล่าวคือไม่ให้สิทธิ์ในการพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ในปีนี้เนี่ยจนถึงปีหน้าเลยเนี่ยรถปีหน้าของสี่ทีมที่ผมว่ามาเนี่ยใช้รถสเปคเครื่องยนต์ สองพันยี่สิบ นะครับทุกคนแต่ในขณะที่ KTM เนี่ยมีเวลาพัฒนามาประมาณครึ่งปี เนี่ยพอมาแบบนี้เลยทำให้รู้สึกว่าสี่ทีม ที่ว่ามาเคืองๆไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจอยู่เหมือนกันในในส่วนนั้นนะครับเอาก็ต้องมาตามกันต่อนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ KTM เนี่ยมันจะเป็นข้อได้เปรียบ ทีมอื่นตามที่หลายๆคนก็กลัวเขากังวลกันหรือเปล่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็ผมว่ามันเป็นก็เป็นบรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะที่เราได้เห็นรถของทีมนี้ขอเรียกว่าเป็นทีมรองแล้วกันนะฮะอ่าฮะว่าที่ผ่านมาแน่นอนว่า KTM ยังไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรมากมายเลยนะครับเราแทบจะไม่ได้เห็นพอยส์บากาโลนักบิดมือหนึ่งของทีมบนโพเดียมบนการสตาร์ท grid แถวหนึ่งแถวสองเลยแต่มาปีนี้ร้อนแรงนั่นอาจจะเป็นผลในส่วนของเครื่องยนต์อะไรก็แล้วแต่และอีกอย่างหนึ่งเหมือนมีหลายคนในกังวลว่าไอ้ทำระบบ super engine เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้สามารถที่จะได้สิทธิ์ในการ modify อะไรที่มันเต็มที่เต็มเหนียวมากขึ้นโดยที่แบบว่า ไร้ข้อกำหนดไร้อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเป็นตัวจำกัดไว้ไงในขณะที่ทีมอื่นเนี่ยเขาโดนไงแต่ KTM ไม่โดนอ่าตรงนี้นะครับมัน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 เลยทำให้ไม่พอใจกันไปไม่พอใจกันมาผมไม่แน่ใจนะครับว่า มันจะบานปลายไปจนถึงขั้นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคืออาจจะยื่นร้องรวมตัวกันหลายครั้งหลายคราวเราเห็นนะครับใน MotoGP เนี่ยจะมีการกรณีพิพาทกันบ้างอย่างเช่นว่าบางทีมอาจจะทำอุปกรณ์ชิ้นนั้นชิ้นนี้มาแล้วอาจจะมีทีมคู่ต่อสู้เนี่ยมองว่าเอ๊ะนี่มันผิดกติกาหรือเปล่านี่มันโกงไหมนี่มันอะไรยังไงไหมสมควรที่จะดอนหน้าสมควรที่ เอฟ ไอ เอ็ม จะไปตรวจสอบหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าว่าค่ายส้ม KTM เนี่ยจะโดนหรือไม่ แต่นะถ้าให้เดานะฮะถ้าสมมติว่าที่มิซาโน่สอง race เนี่ยถ้าเกิดว่าค่ายส้มเข้ามาอีกแล้วมาแบบลักษณะแบบนี้ผมว่าค่ายอื่นสี่ค่ายที่เหลือน่าจะอยู่ไม่สุขนะน่าจะมี acting action อะไรกันออกมาบ้างเหมือนกันนะครับในส่วนของ KTM เราก็ต้องตามต่อนะครับทุกคนแม้ว่าข่าวล่ำข่าวลือจะออกมาแบบนี้ว่าแอบไปทำตรงนั้นตรงนี้ของเครื่องยนต์แอบไปพัฒนาแบบไร้ข้อจำกัดไร้ขีดจำกัดก็ตามเนี่ย แต่ตัวเลขเวลาและฟอร์มการแข่งอันดับคะแนนของนักแข่งในสนามมันไม่เคยโกหกใครนะครับคนไหนเยี่ยมคนไหนเก่งที่สุดคนนั้นก็ได้คะแนนคนนั้นก็ยืนโพเดียมไปนั่นเองก็รอดูกันต่อไปว่า KTM จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับกับสิ่งที่หลายคนรู้สึกว่าเหมือนหัวร้อนแล้วนะว่าทีมนี้เหมือนมีของอะไรซ่อนไว้หรือเปล่านะครับอาจจะไม่ได้พูดเต็มปากเต็มคำว่าโกงแต่อาจจะบอกว่าได้เปรียบดีกว่านะฮะได้เปรียบทีมอื่นๆเขา โอเคนะครับ MotoGP ยังไม่มานะฮะย้ำนะครับใครบางคนนี้ยังแอบถามผมมาอยู่ว่ามาเมื่อไหร่สิบสามกันยายนนะครับสิบสามกันยายนดังนั้นก็เหลืออีกประมาณเกือบๆสองสัปดาห์วันนี้ก็ฟังผมโม้เรื่องอื่นๆไปก่อนนะฮะเมื่อวานก็คุยกันในส่วนของพื้นที่หน้าบ้านที่อาจจะเตรียมไว้ meeting ยังไงหรือเปล่าในส่วนนั้นหรืออาจจะมีเรื่องอื่นๆที่อาจจะเป็นบรรยากาศที่แตกต่างนะครับไว้รอตอน MotoGP มานะลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ